คลิปวีดีโอที่มีเสียงรบกวนแบบนี้
นะคะจะได้แกะง่าย
ลดได้ใน Adobe Premiere Pro และก็โปรแกรม Adobe Audition โอเคครับ คลิปนี้ ผมจะมาแนะนำการ ลดเสียงรบกวนของคลิปวีดีโอในโปรแกรม Adobe Premiere Pro เดี๋ยวเราไปดูในคลิปพร้อมๆกันนะครับฟึบโอเค ในไทม์ไลน์ของเราเนาะตัวนี้ นะครับ
นะคะจะได้แกะง่าย
เสียงลมหรือว่าเสียงซ่าดังมากเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการในการลดเสียงรบกวนในคลิปของเราเนาะโอเค เดี๋ยวผมขอ ดึงเข้ามาอีก คลิปหนึ่งซ้อนกันตรงนี้เนาะเสร็จแล้วเปลี่ยนสีหน่อยให้ง่ายต่อการแยกเนาะตัวนี้ ไปที่ Label นะครับ ผมจะ เอาเป็น Lavender โอเคก็จะมีก็คือคลิปเดียวกันนี่แหละครับตรงนี้เนาะ สีชมพูกับสีฟ้าเดี๋ยวเราซ้อนกันตรงนี้เราจะเปรียบเทียบก่อนและหลังการตัดเสียงรบกวนโอเคสีฟ้า ยังไม่ได้ตัดนะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนที่เป็นคลิปสีชมพูเนาะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะปิดเสียงในคลิปล่างนี้ก่อนเนาะ ปิดเสียงกดตรงนี้นะครับในการมิวเสียงของเรา ขอเทส
นะคะจะได้แกะง่าย
เสียงซ่าดังนะครับตรงนี้เรามาดูวิธีการลดเสียง noise ในคลิปที่ 1 นี้เนาะ โอเคไปที่ Effect นะครับเสร็จแล้วไปที่ Audio Effect แล้วก็ไปเลือกในส่วนที่เป็น Noise Reduction ตัวนี้นะครับ เปิด Pop up ขึ้นมา เลือก Denoise ตัวนี้ เนาะ กดแล้วลากมาทับใน คลิปที่เป็นสีฟ้านะครับตัวนี้ ปึ๊บ ในหน้า Effect Control ตรงนี้ มันก็จะมี Denoise Effect ตรงนี้โผล่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ Edit ปึ๊บ ใน Dialog ของ Editor ตัวนี้ในส่วนที่เป็น Processing Focus เนาะเลือกตัวนี้นะสำหรับคลิปตัวอย่างตรงนี้ผมขอเลือกเลื่อนสไลด์มาทางซ้ายนี่ประมาณ 30% เสร็จแล้วก็ กด Space Bar เพื่อ Play ดูเนาะ
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค เราเอาค่า ตรงนี้ก่อนประมาณนี้นะถ้าเราเลื่อนค่ายิ่งสูงนะครับตรงนี้ในส่วนนี้นะ เสียงน้อยก็จะถูกตัดลงไปนะครับตรงนี้ในทางกลับกันเสียงไอ้วิดีโอหลักของเราก็จะผิดเพี้ยนไป นะครับ เสียงมันก็จะบูบี้ไปเนาะตรงนี้ ก็ ลอง test ดู
นะคะจะได้แกะง่าย
เราไปดูคลิปที่ยังไม่ได้ตัดเนาะตรงนี้ กด mute ตรงนี้ยกเลิกเนาะแล้วก็มา mute ตรงวิดีโอที่เราเพิ่งลดไปเมื่อกี้นะโอเค
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค อันนี้วิดีโอต้นฉบับนะครับ ส่วนวิดีโอที่เราตัด
นะคะจะได้แกะง่าย
ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะได้ เสียง noise หรือว่าเสียงรบกวนของเราก็จะถูกตัดลงไป แต่เสียงวิดีโอหลักของเราก็จะรู้สึกว่าแปลกๆเนาะผิดเพี้ยนไปนิดๆนะครับ อยู่ที่ว่า เรารับได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเรารับได้ก็โอเค
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค ก็จะอันนี้คือลักษณะการลดเสียงหรือว่าการตัดน้อยเนาะตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่มเติมให้นิดนึงครับ สมมุติว่าเราต้องการให้วิดีโอวนลูปอยู่ประมาณนี้ นะครับ วนลูปอยู่ตรงณจุดนี้นะ ประมาณนี้ ก็ไปที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วที่คีย์บอร์ดกด I นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้มันสิ้นสุดประมาณนี้ ก็ในจุดนี้ให้กด O นะครับ บนคีย์บอร์ด เราก็จะได้ส่วนที่เลือกตรงนี้เนาะ in out ตรงนี้นะครับ วิดีโอมันก็จะรันแค่เฉพาะจุดนี้นะครับ
นะคะจะได้แกะง่าย นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค ส่วนเครื่องมือในการวนลูปเราสามารถมาเลือกตรงนี้นะครับ กดบวกตรงนี้เนาะ Button Editor ปึ๊บ สัญลักษณ์ของ วนลูปก็คือตัวนี้เนาะ ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็โอเค เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงวนลูปตรงนี้ นะครับ วิดีโอของเราก็จะรันเฉพาะที่เราเลือกเนาะ Mark in out ตรงนี้นะครับ
นะคะจะได้แกะง่าย นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค ถ้าเราอยากจะยกเลิก ในการที่เราเลือก Mark in out ตรงนี้ก็คลิกขวานะครับ เสร็จแล้วก็ clear in and out ปึ๊บ ส่วนตรงนี้ mute เสียงวิดีโอเนาะ หยุดเสียงปิดเสียงวิดีโอตรงนี้นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นคลิปที่เป็นสีชมพูนะครับ เราปิดไว้ ถ้าเรากดไปอีกทีนึงเป็นการเปิดนะครับ แล้วก็เรามามิวเสียงในคลิปที่เป็นสีฟ้าเนาะ
นะคะจะได้แกะง่าย นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค ก็มีประมาณนี้ครับในการ Reduce noise ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะ ในการลดเสียงน้อยของวิดีโอของเรา โดยการเอาไปลดที่โปรแกรม Adobe Audition นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็ ลากคลิปของเรา ไว้ในไทม์ไลน์แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาเสียงของคลิปวิดีโอตรงนี้บน Premiere Pro ตรงนี้ เอาไป Edit หรือว่าเอาไป ในที่นี้ก็คือจะเอาไปลดเสียงรบกวน บนโปรแกรม Adobe Audition คลิกขวานะครับที่คลิปวิดีโอ เสร็จแล้วไปที่ Edit Clip in Adobe Audition ฟึบ เสร็จแล้วเราก็รอสักครู่เนาะ โอเค ถ้าคนไหนมีโปรแกรม Adobe Audition ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เนาะ โอเค ในโปรแกรม Adobe Audition
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค นี่คือคลิปเสียงหลักที่เราถ่ายมานะ เสียงรบกวนอื้อโดยตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เลือกระดับของเสียงรบกวนเนาะตัวนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่ Effect นะครับ Noise Reduction แล้วก็ไปที่ Noise Reduction ตัวนี้ เสร็จแล้วก็กดที่ Capture Noise Print นะครับ ปรับระดับ ที่เราต้องการจะลดเนาะ ผมขอปรับเอาระดับที่ประมาณ 70 แล้วก็ Decibel เอาที่ 10 นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกกดที่ Capture Noise Prints ปึ๊บ ที่แป้นคีย์บอร์ดกด Select All Command A ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Apply ปึ๊บ จะสังเกตว่า ระดับคลื่นเสียงของที่เราเลือกเมื่อกี้มันจะถูกบีบอัดลงไปเนาะตรงนี้ เราก็ขอเทสดู
นะคะจะได้แกะง่าย
อันนี้ก่อนปรับ
นะคะจะได้แกะง่าย
แบบนี้นะครับ หลังปรับ
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค ก็นี่คือหลักการแล้วก็วิธีการ ปรับลด noise เนาะ แต่วิดีโอที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเสียงรบกวนเยอะครับ เวลาปรับลดเยอะๆเนี่ยเสียงวิดีโอหลักของเรามันก็จะฟังแล้วมันเพี้ยนๆเนาะ เสียงมันอู้อี้ แต่อันนี้ผมก็ แค่เอามาแนะนำ วิธีการลดเสียง noise นะครับ
นะคะจะได้แกะง่าย
เสียงวิดีโอหลักของเราก็ถูกบีบอัดไปด้วยเนาะ ตรงนี้ถ้าเรายอมรับได้ก็เซฟ ปึ๊บ แล้วก็กลับไปที่ Premiere Pro นะครับ ในส่วนของ Premiere Pro ไฟล์ของ Sound ตรงนี้มันก็จะถูกอัปเดตหลังจากที่เราไป Edit หรือว่าแก้ไขบนโปรแกรม Adobe Audition เนาะ ไฟล์ของเราก็จะถูกอัปเดตเรียบร้อย ลองฟังดู
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปหา beat หรือว่าหาเพลงประกอบเนาะ เอามาประกอบกับคลิปวีดีโอของเราอีกทีนึงเนาะ ตัวนี้
นะคะจะได้แกะง่าย
เดี๋ยวผมขอลดเสียงประกอบของคลิปให้เหลือสัก-20 เดซิเบล
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเคมัน
นะคะจะได้แกะง่าย
โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ